โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็นการทำ Sibelius แล้วก็ Bandlab นะครับ เรากดที่ Sibelius ก่อนเลย ไปที่โน้ตปึ๊บ อ่ะ ผมจะกดให้ดูปึ๊บ ผมมีไฟล์อยู่แล้ว อ่ะ ผมจะไปใช้ไฟล์ผม เป็นเพลงนี้นะครับ เป็นเพลง River Far Win Your นะครับ ของ For Piano ครับ สามารถกดฟังได้นะครับ ก็แอปนี้มันก็เหมือนเป็นการเขียนเพลง การทำเพลง การทำโน้ต การจดโน้ต หรือว่า สามารถไปรวมกับ Bandlab ได้ครับ ก็เหมือนเอาไฟล์หรือว่าเอาวิดีโอที่อัดจากตัวเนี้ยไปใส่ใน Bandlab ได้ สามารถเพิ่มเสียงอะไรได้นะครับ เพิ่มโน้ตอะไรเขียนโน้ตได้หมดเลยครับตัวนี้ ก็สามารถเล่นแบบนี้ได้เลย ได้ฟังสบาย สามารถปริ้นเซฟอะไรได้หมดเลยครับ เอาไปใช้งานคู่กับ Bandlab ถือว่าดีเยี่ยมเลยครับ แอป 2 แอปนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเป็นของคอมก็น่าจะเอาไฟล์แล้วก็เสียงใส่ใน Bandlab ได้เลยครับ แต่ iPad ผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผมก็เลยอัดวิดีโอไว้จากเนี่ยตัว Sibelius เนี่ยเอาไปใส่ใน Bandlab ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนเลยนะครับ ขั้นตอนแรกก็เปิดใน Bandlab ไปนะครับ อ่ะมันจะขึ้นหน้านี้เหมือนแบบ Facebook เลย หลังจากนั้นก็กดที่บวกไปปึ๊บขึ้นหน้านี้มา มันก็จะมี Import File Voice Audio Sample Looper นะครับ Instrument นะครับ กีตาร์ Bass นะครับ เรากดที่ Import File นะครับ มันจะมี 3 อัน มี Music Video แล้วก็ More นะครับ กดที่วิดีโอไปปึ๊บ มันจะขึ้นหน้านี้ แล้วเราก็กดตัวนี้ไป เราลองดูฟังดูก่อนนะครับ ว่าใช่เสียงที่เราอัดหรือเปล่า ตึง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  ถือว่าแจ๋วเลยนะครับ เราสามารถเอามาประยุกต์ใช้ด้วยกันได้ 2 แอปนี้ ก็ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ ก็กดใช้ไปเลย แล้วมันก็จะโหลดด้านล่างให้ปึ๊บ พอมันโหลดเสร็จแล้ว รอมันโหลดเสร็จครับปึ๊บ โหลดเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นหน้านี้ให้ครับ นี่ปึ๊บ เราอยากกดฟังอ่ะ กด เป๊ะ เป๊ะเหมือนในที่เราเขียนโน้ตเลยครับ มันก็จะเป็นเสียงอย่างนี้ให้ฟัง สมมุติถ้าเราอยากเพิ่มอะไรเราก็กดตัวนี้ได้ครับ อยากจะ voice addition กีตาร์เบส looper หรือว่าเป็น instrument นะครับ หรือ sampler นะครับ เพิ่มได้หมดเลยครับตัวนี้ถ้าอยากใส่เสียงอะไรเพิ่มจากเพลงนี้ก็เป็นพวกกลองกีตาร์เบสนะครับ หรือว่าจะเป็นอิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆการใช้แอป Bandlab แล้วก็ Sibelius นะครับ ข้างต้นนะครับ ผมขอจบการวิดีโอไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ